แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างกระจกสูงของห้องโถงประมูลขนาดใหญ่ทาบทับพรมราคาแพงสะท้อนแสงสีทองระยิบระยับภายในห้องโถงโคมไฟระยะคริสตัลหรูหราเปล่งประกายระยิบระยับส่องกระทบเหล่าขุนนางและพ่อค้าที่สวมชุดสูทราคาแพงดูสง่างามอากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำหอมเข้มข้นและกลิ่นหนังทุกคนดูวุ่นวายกับการประมูลระดับสูงนี้แสดงออกถึงความสูงส่งและสง่างามเป็นพิเศษแต่ละคนแต่งตัวหรูหราใบหน้าเปื้อนยิ้มที่มั่นใจ ราวกับว่าทั้งโลกอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขาบนถนนที่รถราพลุกพล่านรถหรูวิ่งสวนกันไปมาหน้าต่างรถสะท้อนใบหน้าที่หยิ่งผยองของคนข้างในสำหรับพวกเขาการประมูลเป็นเพียงงานสังสรรค์อีกงานหนึ่งการประมูลในวันนี้มีความพิเศษเป็นอย่างยิ่งเพราะมีสมบัติล้ำค่ามากมายที่หาได้ยากในโลกกำลังจะปรากฏบนเวทีและราคาของสมบัติเหล่านี้มากพอที่จะทำให้คนทั่วไปเอื้อมไม่ถึง ท่ามกลางใบหน้าของคนด้วยรูเหล่านั้นมีใบหน้าที่ดูแปลกปลอมอยู่ใบหน้าหนึ่งนั่นคือจางไห่เซิงชายชราสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าซีดจางที่สีหลุดลอกไปมากแล้วไม่มีเครื่องประดับหรูหราประดับกายสวมพียงรองเท้าแต่หนังเก่าๆเขาอย่างโดดเดี่ยวในมุมหนึ่งของห้องโถงร่างกายที่โค้งงอเล็กน้อยตัดกับความหรูหราของเสื้อผ้าของคนรอบข้างอย่างชัดเจนเขายืนอยู่ตรงนั้นอย่างเงียบๆสายตาจับจ้องไปข้างหน้า ทุกครั้งที่แขกคนอื่นเดินผ่านเขาไปพวกเขามักจะหันมามองเขาด้วยสายตาแปลกๆหลายคนพูดคุยกันเบาๆบางคนหัวเราะเยาะดูตาแก่นั่นซิมาหรือไงผู้หญิงอีกคนหัวเราะอย่างดูถูกแต่งตัวแบบนี้จะชี้อะไรได้คงแค่อยากมาสัมผัสบรรยากาศหรูหราละมั้งอย่างไรก็ตามจางไห่เซิงไม่ได้สนใจสายตาเหล่านั้นสายตาของเขามุ่งตรงไปที่สิ่งของบนเวทีประมูลกล่องไม้ที่สวยงามเปล่งประกายแสงลึกลับ พื้นผิวของกล่องไม้ประดับด้วยอัญมณีอย่างประณีตสลักลวดลายโบราณดูเหมือนงานศิลปะอันล้ำค่าแววตาของจางไห่เซิงร้อนรุ่มขึ้นหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัวกล่องไม้นี้เป็นสิ่งที่เขาใฝ่ฝันมาหลายปีแล้วมันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความมั่งคั่งแต่ยังเป็นมรดกตกทอดของครอบครัวที่เขาเคยมีร่วมกับพ่อของเขาอีกด้วยเสียงรอบข้างที่พูดถึงกล่องไม้กลายเป็นเสียงเบลอสำหรับเขาความคิดของเขาย้อนกลับไปหลายปีก่อน ตอนที่เขายังเป็นชายหนุ่มธุรกิจของครอบครัวกำลังเฟื่องฟูโรงงานผลิตกล่องไม้และงานแกะสลักของครอบครัวขายดีไปทั่วทุกสารทิศเป็นที่นิยมของเหล่าพ่อค้ากล่องไม้แต่ละใบเป็นผลงานที่เขาและพ่อช่วยกันสร้างอย่างตั้งใจเต็มไปด้วยความรักและความผูกพันระหว่างพ่อลูกทว่าเมื่อธุรกิจของครอบครัวล้มเหลวเมื่อน้ำท่วมครั้งใหญ่ทำลายโรงงานของครอบครัวทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ความมั่งคั่งของครอบครัวหายวับไปในพริบตาและกล่องไม้นั้นกล่องไม้ ที่บรรจุความรุ่งเรืองของครอบครัวก็ถูกขายไปอย่างไม่ใยดีนั่นคือความหวังของครอบครัวจางไห่เซิงคิดถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีโอกาสได้เห็นมันอีกเลยเป็นเวลานานแต่ทุกปีเขาจะเข้าร่วมการประมูลคอยติดตามความเคลื่อนไหวของมันอย่างเงียบๆจนกระทั่งวันนี้สิ่งของที่เขาเคยสูญเสียไปในที่สุดก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา การประมูลเริ่มขึ้นเสียงของพิธีกรดังกังวานและเปลี่ยนไปด้วยความกระตือรือร้นวันนี้เราจะประมูลงานศิลปะล้ำค่าหลายชิ้นสิ่งของแต่ละชิ้นมีประวัติและคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์สฤษีนอนเนทันทค่าชิ้นแรกที่นำเสนอคืองานจิตรกรรมสีน้ำมันจากศตวรรษที่ สิบเก้า ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐภายในห้องโถงดังกึกก้องไปด้วยเสียงพูดคุยเหล่าขุนนางเริ่มพูดคุยกันบางคนเริ่มยกมือประมูล แต่จางไห่เซิงยังคงยืนอยู่ในมุมห้องจับจ้องไปที่เวทีประมูลโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างต่อมาพิธีกรประกาศสินค้าชิ้นที่สองต่อไป เราจะประมูลสินค้าที่พิเศษมากกล่องไม้ที่ประณีตงดงามมีตำนานเล่าขานว่ามันเคยเป็นสมบัติของราชวงศ์โบราณมีมูลค่ามหาศาลราคาเริ่มต้นที่หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐทันใดนั้นดวงตาของจางไห่เซิงก็เบิกกว้างเขารู้ว่านี่คือโอกาสที่เขารอคอย รูปทรงวัสดุและประวัติของกล่องไม้ตรงกับที่เขารู้จักทุกประการหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นฝ่ามือเริ่มมีเหงื่อออกเขารู้ดีว่า หากวันนี้เขาไม่ลงมือชั่วชีวิตนี้เขาจะไม่มีโอกาสอีกแล้วเหล่าพ่อค้าที่อยู่ด้านล่างเริ่มประมูลอย่างตื่นเต้นแต่จางไห่เซิงยังคงยืนนิ่งๆสายตาจับจ้องไม่หวั่นไหวต่อสิ่งรบกวนใดๆเขารู้ว่าการประมูลครั้งนี้ไม่ใช่แค่การซื้อของแต่เป็นการฟื้นฟูศักดิ์ศรีของครอบครัวที่สูญเสียไป เป็นการทวงคืนทุกสิ่งที่เขาเคยสูญเสียไปพิธีกรตะโกนอีกครั้งราคาเริ่มต้นที่หนึ่งล้านเหรียญมีใครให้ราคาเพิ่มไหมครับจางไห่เซิงเดินออกมาจากฝูงชนก้าวเดินอย่างมั่นคงแม้จะสวมเสื้อผ้าเก่าๆแต่ก็ไม่มีความลังเลแม้แต่น้อยเมื่อเขาก้าวเข้าใกล้เวทีประมูลหัวใจของเขาก็เต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆสายตาทุกคู่หันมาที่เขาบรรยากาศในห้องโถงเงียบสงัดลงอย่างกระทันหัน ผมให้ราคาหนึ่งล้านเสียงของจางไห่เซิงทุ้มต่ำแต่ชัดเจน ดังก้องไปทั่วห้องโถงทั้งห้องตกตะลึงสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่จางไห่เซิงเสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นรอบข้างบางคนหัวเราะอย่างดูถูกดูตาแก่นั่นสิเขามีเงินหรือแต่สายตาของจางไห่เซิงไม่เคยเปลี่ยนแปลงในใจของเขามีเพียงกล่องไม้นั้นมันเป็นของเขาเป็นสิ่งเชื่อมโยงเดียวที่เขามีกับครอบครัว แสงไฟในห้องโถงประมูลส่องประกายระยิบระยับอากาศอบอวลไปด้วยความหรูหรา และความตึงเครียดเหล่าพ่อค้าและภรรยาของพวกเขาแม้กระทั่งผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จต่างก็ดูสง่างามภายในห้องโถงเสียงแก้วแชมเปญกระทบกันเบาๆคำพูดที่แลกเปลี่ยนการแสดงถึงความมั่งคั่งและอำนาจที่ไม่ต้องพูดก็รู้ส่วนจางไห่เซิงในเสื้อเชิ้ตสีฟ้าซีดจางยืนโดดเดี่ยวอยู่ขอบห้องโถงพยายามไม่ดึงดูดความสนใจมากเกินไป สายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่เวทีประมูลความคาดหวังในใจยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเสียงของพิธีกรดังขึ้นอีกครั้งชัดเจนและทรงพลังท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษต่อไปเราจะเข้าสู่รอบที่สองของการประมูลในวันนี้นี่คือกล่องไม้ที่งดงามราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านเหรียญกล่องไม้นี้เป็นมรดกตกทอดจากราชวงศ์โบราณความล้ำค่าของมันเหนือกว่างานศิลปะทั่วไป เหล่าขุนนางที่อยู่ด้านล่างดูเหมือนจะถูกกล่องไม้นี้ดึงดูดสายตาเสียงพูดคุยเบาๆดังขึ้นเป็นระยะการประมูลราคาทีละนิด ทำให้บรรยากาศในห้องร้อนระอุขึ้นความร้อนแรงของการประมูลค่อยๆเพิ่มขึ้นคนที่อยู่ด้านล่างเริ่มยกมือบ่อยขึ้นเพื่อเสนอราคาจางไห่เซิงยังคงยืนอยู่ด้านหลังสุดสายตาแทบไม่ละไปจากกล่องไม้นั้นหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นนิ้วมือเริ่มสั่นเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว นั่นคือสมบัติล้ำค่าชิ้นสุดท้ายที่เขาและพ่อมีร่วมกันเป็นสิ่งเดียวที่เขาสัญญากับตัวเองว่าจะต้องได้มันกลับคืนมาเบื้องหลังความมั่งคั่งและชื่อเสียงทั้งหมดนั้นซ่อนความเจ็บปวดและความไม่ใจที่เขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปพนักงานประมูลตะโกนอีกครั้งหนึ่งล้านเหรียญมีใครเสนอราคาเพิ่มไหมครับจางไห่เซิงสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆยกมือขึ้น สายตาทุกคู่ในห้องโถงจับจ้องมาที่เขาอีกครั้งราวกับว่าอากาศหยุดนิ่งในช่วงขณะนี้เหล่าพ่อค้ารอบข้างเริ่มพูดคุยกันเบาๆพวกเขาประหลาดใจและดูถูกชายชราที่เสนอราคานี้สุภาพสตรีที่สวมชุดหรูหราคนหนึ่งหัวเราะเบาๆแล้วพูดกับคนที่อยู่ข้างๆว่าดูตาแก่นั่นสิกล้าเสนอราคาตั้งหนึ่งล้านเขามาหรือไง พ่อค้าที่อยู่ข้างๆหัวเราะตามบางคนถึงกับชี้นิ้วไปที่จางไห่เซิงอย่างไม่เกรงใจและพูดกระซิบกระซาบ ตาแก่นั่นดูเหมือนจะมีเงินที่ไหนเขาจะซื้อกล่องไม้นี่ได้เหรือตลกจริงๆจางไห่เซิงได้ยินเสียงเหล่านั้นแต่ใบหน้าของเขาไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆออกมาเขาไม่สนใจคำหัวเราะเยาะของคนรอบข้างเขารู้เพียงว่าเขารอคอยวันนี้มาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเขาเก็บหอมรอมริบจากเงินเดือนเล็กๆน้อยๆทีละเล็กทีละน้อยจนมีเงินมากพอเขาไม่เคยหวังรวยทางลัดแต่เตรียมตัวอย่างเงียบๆเพื่อช่วงเวลานี้ พนักงานประมูลเห็นจางไห่เซิงยกมือก็ตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนจะตั้งสติได้อย่างรวดเร็วครับยินดีด้วยครับท่านสุภาพบุรุษเสนอราคาที่หนึ่งล้านเหรียญมีท่านอื่นต้องการเสนอราคาเพิ่มไหมครับบรรยากาศในห้องโถงตึงเครียดขึ้นพ่อค้าคนอื่นๆมองหน้ากันดูเหมือนว่าจะไม่ต้องการเสนอราคาในทันทีเพราะราคากล่องไม้ค่อนข้างสูงและการแข่งขันก็ดุเดือด แต่เมื่อพนักงานประมูลเร่งเร้าหลายคนก็เริ่มยกมือขึ้น หนึ่งจุดสอง ล้าน หนึ่งจุดห้า ล้านเมื่อพนักงานประมูลยืนยันราคาทีละครั้งราคาในห้องก็สูงขึ้นเรื่อยๆบรรยากาศก็ยิ่งตึงเครียดขึ้นราวกับว่าทุกคนกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันครั้งนี้จางไห่เซิงยังคงเงียบกำหมัดแน่นราวกับว่านี่ไม่ใช่แค่การประมูลแต่เป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของเขาและความทรงจำของครอบครัว เวลาในระหว่างการประมูลราวกับถูกยืดออกไปทุกอย่างรอบข้างพร่าเลือนเหลือเพียงกล่องไม้ที่เปล่งประกายอยู่ตรงหน้าจางไห่เซิงแสงสว่างนั้นนอส่องสว่างทุกสิ่งที่เขาเคยสูญเสียไปปลุกความปรารถนาที่ลึกที่สุดในใจของเขานั่นคือการได้มันกลับคืนมาฟื้นฟูชื่อเสียงของครอบครัว หนึ่งจุดห้า ล้าน หนึ่งจุดหก ล้าน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านทุกครั้งที่มีการเสนอราคาบรรยากาศในห้องโถงก็ยิ่งร้อนแรงขึ้น สายตาของจางไห่เซิงแน่วแน่มากขึ้นทุกครั้งที่เขาเสนอราคาก็เหมือนเป็นการให้กำลังใจตัวเองในที่สุดเมื่อราคาขึ้นไปถึงสองล้านพนักงานประมูลถามอีกครั้งว่ามีใครต้องการเสนอราคาเพิ่มไหมครับในเวลานี้จางไห่เซิงยกมือขึ้นอย่างมั่นคงสองล้านสายตาทุกคู่ในห้องโถงหันมาที่เขาอีกครั้งบางคนเริ่มพูดคุยกันเบาๆดูเหมือนว่าจะไม่คิดว่าชายชราคนนี้เป็นเพียงผู้ชมที่ไม่รู้อะไรอีกต่อไป ความสงบความมุ่งมั่นและความมั่นใจของจางไห่เซิงทำให้ผู้คนเริ่มสงสัยว่า เขาเป็นใครทำไมเขามุ่งมั่นได้ขนาดนี้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งลุกขึ้นยืนจัดเสื้อผ้าเล็กน้อยแล้วพูดด้วยน้ำเสียงดูถูกเล็กน้อยสองล้านคุณแน่ใจหรือว่าจ่ายไหวคุณมาทำอะไรที่นี่ถ้าคุณไม่มีเงินก็อย่ามาสร้างความวุ่นวายที่นี่เลยคนรอบข้างเริ่มหัวเราะเยาะแต่จางไห่เซิงยังคงไม่สะทกสะท้านสายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่กล่องไม้ ราวกับว่าทุกอย่างรอบตัวไม่เกี่ยวข้องกับเขาเสียงเหล่านั้นไม่มีผลกับเขาอีกต่อไปความล้มเหลว ในอดีตก็ไม่สามารถสั่นคลอนความตั้งใจของเขาในขณะนี้ได้พนักงานประมูลมองงอไปที่จางไห่เซิงแล้วมองไปที่ผู้ประมูลรายอื่นๆดูเหมือนจะเข้าใจว่าการประมูลครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเสนอราคาเพื่อสินค้าอีกต่อไปแต่เป็นการต่อสู้ทางจิตวิทยาสองล้านครั้งสุดท้ายมีใครต้องการเสนอราคาเพิ่มไหมครับ อากาศราวกับหยุดนิ่งไปหลายวินาทีจนกระทั่งชายคนหนึ่งในชุดสูทอย่างดีค่อยๆยกมือขึ้น สองจุดห้า ล้านจางไห่เซิงไม่ลังเลตอบกลับทันทีสามล้านในเวลานี้ทั้งห้องโถงเงียบกริบสายตาทุกคู่หันไปที่จางงอไห่เซิงโดยไม่รู้ตัวแม้แต่คนที่เคยดูถูกเขาก็ไม่กล้าหัวเราะเยาะอีกต่อไปชายชราคนนี้ได้แสดงให้ทุกคนเห็นด้วยการกระทำของเขาว่าพลังแห่งความเพียรและความเชื่อมั่นนั้นแข็งแกร่งเพียงใด บรรยากาศในห้องประมูลยิ่งตึงเครียดขึ้นอากาศราวกับหยุดนิ่งจางไห่เซิงยืนอยู่ตรงนั้นสายตาจับจ้องไปที่กล่องไม้ที่สวยงามบนเวทีประมูลหัวใจเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆเสียงจอแจในห้องโถงดูเหมือนจะหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่ดังก้องอยู่ในหูเมื่อราคาสูงขึ้นเรื่อยๆจิตใจของจางไห่เซิงก็ต่อสู้กับอดีตครั้งแล้วครั้งเล่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาได้สัมผัสกับความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยวจากการสูญเสียทุกอย่างของครอบครัวครั้งนี้เขาจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกเหล่าพ่อค้าที่อยู่ด้านล่างเห็นได้ชัดว่าได้สังเกตเห็นชายชราคนนี้แล้วสายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความดูถูกและความอยากรู้อยากเห็นบางคนพูดคุยกันเบาๆดูตาแก่นั่นสิเขามีคุณสมบัติอะไรมาประมูลของแบบนี้คงจ่ายไม่ไหวแม้แต่สามล้านหรอกมั้ง คำหัวเราะเยาะของพวกเขาไม่ได้ดึงดูดความสนใจของจางไห่เซิงสายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่กล่องไม้ราวกับว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวในโลกนี้พนักงานประมูลตะโกนราคาบนเวทีอย่างต่อเนื่องสามล้าน สามจุดห้า ล้าน สี่ล้าน สี่จุดห้า ล้านทุกครั้งที่มีการเสนอราคาใหม่ จะมีเสียงฮือฮาดังขึ้นบรรยากาศก็ยิ่งตึงเครียดขึ้นเห็นได้ชัดว่าเหล่าขุนนางที่อยู่ด้านล่างไม่ต้องการพลาดโอกาสนี้ การแข่งขันในการประมูลยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกคนต้องการสมบัติชิ้นนี้แต่จางไห่เซิงไม่หวั่นไหวเขารู้ว่าเขาไม่สามารถถอยได้อีกแล้วนี่ไม่ใช่แค่กล่องไม้แต่มันคือการฟื้นฟูศักดิ์ศรีของครอบครัวที่สูญเสียไปกล่องไม้นี้เป็นมรดกของพ่อบรรจุความรักและความทรงจำมากมายไว้ภายในทุกครั้งที่เขาเสนอราคาคือคำสัญญากับครอบครัวและตัวเขาเอง เมื่อราคาขึ้นไปถึงห้าล้านสุภาพสตรีในชุดสีทองก็ยกมือขึ้นอีกครั้ง ห้าจุดห้า ล้านเสียงของเธอดังขึ้นทำลายความเงียบชั่วคราวเต็มไปด้วยความท้าทายจางไห่เซิงยืนนอนนิ่งๆอยู่ข้างๆกำมือแน่นสายตาแน่วแน่ในที่สุดเมื่อเห็นสีหน้าที่ภาคภูมิใจของสุภาพสตรีคนนั้นความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนก็เกิดขึ้นในใจของเขาเขาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วยกมือขึ้นอย่างไม่ลังเลหกล้าน ห้องโถงตกอยู่ในความเงียบสงัดสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่จางไห่เซิงในทันทีในชั่วขณะนั้นแทบไม่มีใครคาดคิดว่าชายชราที่ดูธรรมดาคนนี้จะกล้าเสนอราคาสูงเช่นนี้อย่างไม่ยอมถอยหกล้าน คุณแน่ใจนะครับท่านพนักงานประมูลถามด้วยความตกตะลึงจางไห่เซิงพยักหน้าเล็กน้อยยอเสียงหนักแน่นผมแน่ใจบรรยากาศในห้องโถงตึงเครียดขึ้นทันทีผู้ประมูลคนอื่นๆเริ่มพูดคุยกันเบาๆดูเหมือนจะลังเลว่าจะเสนอราคาต่อหรือไม่ เพราะหกล้านสำหรับหลายๆคนถือเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลยการกระทำของจางไห่เซิงทำให้ทุกคนประหลาดใจแต่ก็มีบางคนที่เริ่มสงสัยว่าชายชราคนนี้จะสามารถจ่ายเงินจำนวนมหาศาลนี้ได้จริงหรือสุภาพสตรีคนนั้นมองจางไห่เซิงด้วยสายตาไม่พอใจ เธอหัวเราะเยาะเบาๆหกล้าน นายคิดว่าตัวเองเป็นใครกันกล้ามาสู้ราคากับพวกเราน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความดูถูกเหล่าพ่อค้ารอบข้างก็เริ่มพูดคุยกันเบาๆเห็นได้ชัดว่าพวกเขาคิดว่าจางไห่เซิงกำลังดิ้นรนอย่างไร้ประโยชน์แต่จางไห่เซิงไม่ได้หวั่นไหวกับเสียงเหล่านั้นสายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่กล่องไม้ในใจมีเพียงเป้าหมายเดียวคือการได้ของของเขากลับคืนมาหกล้านครั้งที่หนึ่ง หกล้านครั้งที่สองเสียงของพนักงานประมูลดังก้องไปทั่วห้องโถงจังหวะเร็วขึ้นเรื่อยๆราวกับไม่ยอมให้ใครลังเลอีกต่อไป เจ็ดล้าน ในที่สุดสุภาพสตรีคนนั้นก็ทนไม่ไหวเสนอราคาอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าเธอโกรธไม่พอใจที่ถูกจางไห่เซิงท้าทายจึงตัดสินใจใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อกดดันเขาห้องโถงเดือดพล่านอีกครั้งความตึงเครียดในอากาศแทบจะจับต้องได้จางไห่เซิงยังคงสงบนิ่งเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยคิดในใจว่าเขาจะไม่ยอมแพ้การประมูลครั้งนี้อย่างแน่นอนเขารู้ว่าการเสนอราคาของสุภาพสตรีคนนั้นและพ่อค้าคนอื่นๆไม่ใช่แค่การซื้อกล่องไม้ แต่เป็นการใช้เงินเพื่อโอ้อวดความเหนือกว่าของพวกเขาความโกรธเกิดขึ้นในใจของจางไห่เซิงเขาต้องยึดมั่นในความเชื่อของตนเองจะไม่ยอมให้ใครดูถูกและจะไม่ยอมให้มรดกของครอบครัวสูญหายไปอีกครั้งแปดล้าน จางไห่เซิงยกมือขึ้นอีกครั้งเสียงหนักแน่นและมั่นคงสีหน้าของสุภาพสตรีคนนั้นเปลี่ยนไปในทันทีเธอไม่คิดว่าชายชราคนนี้จะดื้อรั้นขนาดนี้ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆเธอมองจางไห่เซิงอย่างไม่เชื่อสายตาในใจรู้สึกทั้งประหลาดใจและไม่พอใจได้เรามาดูกันว่านายจะทนได้ถึงเมื่อไหร่แปดล้านครั้งที่หนึ่ง แปดล้านครั้งที่สอง แปดล้านครั้งที่สาม ตกลงเสียงประกาศของพนักงานประมูลดังขึ้น ทำให้ห้องโถงตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งจางไห่เซิงกำบัตรประมูลในมือแน่นหัวใจพองโตด้วยความตื่นเต้นและดีใจในที่สุดเขาก็ได้กล่องไม้นั้นกลับคืนมา กล่องไม้ที่บรรจุความทรงจำของพ่อและเกียรติยศของครอบครัวแต่ความสุข ในขณะนี้ไม่ได้ทำให้เขาผ่อนคลายลงโดยสิ้นเชิงเขานึกถึงคำพูดที่พ่อเคยบอกไว้ว่าคุณค่าที่แท้จริงของคนเราไม่ได้อยู่ที่ความมั่งคั่งที่เขามีแต่อยู่ที่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้คนอื่นจางไห่เซิงสูดหายใจเข้าลึกๆกล่องไม้นี้ไม่ใช่แค่มรดกจากพ่อแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรับผิดชอบต่อครอบครัว นับจากนี้ไปทุกย่างก้าวของเขาต้องรอบคอบและมั่นคงยิ่งขึ้นห้องประมูลเงียบกริบสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่จางไห่เซิงเขาค่อยๆเดินไปข้างหน้าก้าวเดินอย่างมั่นคงและหนักแน่นทุกย่างก้าวราวกับเหยียบลงบนความมุ่งมั่นและความแน่วแน่ในใจของเขาถึงแม้ว่ารอบข้างจะยังคงมีเสียงซุบซิบแต่เขาไม่ได้สนใจในเวลานี้ในใจของเขามีเพียงความคิดเดียวนั่นคือการนำกล่องไม้ที่เป็นของเขาและครอบครัวกลับคืนมา เมื่อเขามาถึงหน้าเวทีประมูลพนักงานยังคงมีสีหน้าตกตะลึงก้มมองบันทึกการประมูลในมือตรวจสอบราคาที่เพิ่งตกลงกันจางไห่เซิงยื่นมือออกไปรับกล่องไม้ที่ห่อด้วยผ้ากำมะหยี่มาอย่างช้าๆพื้นผิวของกล่องไม้เปล่งประกายระยิบระยับสลักลวดลายที่ประณีตราวกับแผ่รังสีแห่งความลึกลับออกมากล่องไม้นี้ไม่ใช่แค่งานศิลปะแต่มันยังบรรจุอดีตของครอบครัวความหวังและวิสัยทัศน์ของพ่อเอาไว้ เขาวางกล่องไม้ลงในมืออย่างเบามือเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆห้องโถงในเวลานี้เหล่าขุนนางรอบข้างไม่ได้พูดคุยกันเบาๆอีกต่อไปแต่จ้องมองมาที่เขาอย่างตั้งงใจบางคนมีสีหน้าลำบากใจเห็นได้ชัดว่ารู้สึกไม่สบายใจกับการดูถูกและหัวเราะเยาะที่พวกเขาเคยทำลงไปส่วนคนอื่นๆมีสีหน้าตกตะลึงดูเหมือนจะไม่เชื่อสิ่งที่เพิ่งเห็นชายชราที่ดูเหมือนยากจนคนหนึ่ง กลับสามารถเอาชนะเศรษฐีหลายคนในการประมูลที่เต็มไปด้วยอำนาจและเงินทองและประสบความสำเร็จในการได้สมบัติล้ำค่าที่เคยสูญเสียไปกลับคืนมาจางไห่เซิงไม่ได้สนใจสายตาเหล่านั้นอีกต่อไปเขาค่อยๆหันหลังกลับเดินไปที่ประตูทางออกทุกย่างก้าวเบาและมั่นคงราวกับว่าได้ปลดภาระหนักอึ้งที่แบกมานานหลายปีในใจของเขาเต็มไปด้วยความสงบความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานที่อยู่ในใจมานานก็ถูกปลดปล่อยในขณะนี้ แต่เมื่อเขาเดินมาถึงประตูก็มีมือยื่นออกมาขวางทางเขาไว้จางไห่เซิงเงยหน้าขึ้นมองเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าชายคนนั้นสวมชุดสูทดูสง่างามแต่ในแววตามีความสงสัยและอยากรู้อยากเห็นท่านครับยินดีด้วยที่ท่านประมูลสินค้าชิ้นนี้ได้สำเร็จชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อยน้ำเสียงมีความไม่แน่ใจแต่ผมต้องถามท่านว่าท่านแน่ใจนะครับว่าท่านสามารถจ่ายเงินจำนวนนี้ได้ หกล้านเหรียญไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆนะครับคิ้วของจางไห่เซิงกระตุกเล็กน้อยแต่ไม่ได้รู้สึกโกรธกลับรู้สึกถึงอารมณ์ที่ซับซ้อนชายคนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นพนักงานของงานประมูลแววตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยที่ไม่อาจปิดบังได้และความสงสัยนี้คือการดูถูกจางไห่เซิงแทบทุกคนคิดว่าจางไห่เซิงเป็นเพียงชายชราที่ไม่มีอะไรทำไมเขาถึงสามารถจ่ายค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาลเช่นนี้ได้ เขาไม่ได้ตอบทันทีแต่ก้มหน้าลงเบาๆกอดกล่องไม้ไว้ในอ้อมแขนครู่หนึ่งเขาก็เงยหน้าขึ้นสายตาหนักแน่นน้ำเสียงสงบผมเตรียมเงินไว้เรียบร้อยแล้วคุณไม่ต้องกังวลชายหนุ่มนิ่งอึ้งงอไปเขาก้มมองบันทึกการประมูลในมือแล้วพูดด้วยน้ำเสียงลำบากใจขอโทษครับท่านผมแค่ทำตามขั้นตอนแต่ดูเหมือนว่าท่านจะไม่เหมือนที่ผมคิดไว้จางไห่เซิงยิ้มเล็กน้อยโบกมือเบาๆไม่เป็นไรการทำงานต้องรอบคอบ เขาหันหลังกลับเดินจากไปก้าวเดินอย่างมั่นคงและหนักแน่นราวกับว่าไม่มีสิ่งใดสามารถสั่นคลอนความตั้งใจของเขาได้ในขณะนี้เดินออกจากห้องประมูลจางไห่เซิงสูดหายใจเข้าลึกๆเงยหน้ามองท้องฟ้าที่สดใสภายนอกสำหรับเขานี่ไม่ใช่แค่การประมูลสินค้าแต่เป็นการหวนคืนสู่อดีตเป็นการทวงคืนเกียรติยศของครอบครัวที่สูญเสียไปเขากอดกล่องไม้ไว้แน่นราวกับว่ามันเป็นที่พึ่งเดียวของเขา เป็นสิ่งที่มอบความมั่นใจและพลังให้กับเขาเมื่อเขากลับถึงบ้านอันเรียบง่ายแสงอาทิตย์ยามเย็นส่องผ่านหน้าต่างส่องกระทบเฟอร์นิเจอร์เก่าๆภายในบ้านจางงอไห่เซิงวางกล่องไม้ลงบนโต๊ะอย่างเบามือเริ่มทำความสะอาดฝุ่นบนกล่องอย่างระมัดระวังฝุ่นแต่ละเม็ดราวกับเตือนให้เขาระลึกถึงความไม่แน่นอนของชีวิตความรุ่งเรืองในอดีตได้เลือนหายไปตามกาลเวลาแต่ไหนขณะนี้ในที่สุดเขาก็ได้สิ่งที่เป็นของเขากลับคืนมา นิ้วมือของจางไห่เซิงลูบไล้พื้นผิวของกล่องไม้เบาๆความทรงจำอันแสนไกลก็ผุดขึ้นมาในใจสมัยหนุ่มๆพ่อของเขาเป็นช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญสร้างสรรค์กล่องไม้และเฟอร์นิเจอร์ที่ขายดีไปทั่วทุกสารทิศในตอนนั้นโรงงานของครอบครัวคือสถานที่ที่มีชีวิตชีวาที่สุดในหมู่บ้านและตัวเขาก็เคยเป็นลูกศิษย์เอกของพ่อเป็นความหวังในอนาคตของครอบครัว แต่น่าเสียดายที่โชคชะตามักไม่ยุติธรรมเสมอไปพ่อของเขาป่วยหนัก และเสียชีวิตธุรกิจของครอบครัวก็ล้มละลายจางไห่เซิงจำต้องทำงานหาเลี้ยงชีพจนกระทั่งทรัพย์สินทั้งหมดของครอบครัวถูกขายไปและกล่องไม้นี้ก็ถูกพรากไปจากเขาในตอนนั้นเขาไม่เคยยอมแพ้ที่จะตามหามันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาเก็บหอมรอมริบจากเงินเดือนอันน้อยนิดประหยัดอดออมทีและเล็กทีละน้อยจนมีเงินมากพอ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวก็ไม่เคยทำให้เขาละทิ้งความมุ่งมั่นที่จะได้กล่องไม้นี้กลับคืนมาวันนี้เมื่อเขาได้มันกลับบอกคืนมาเขารู้สึกโล่งใจและพอใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจางไห่เซิงนั่งลงช้าๆก้มลงเปิดกล่องไม้ข้างในเหมือนกับที่เขาจำได้ทุกประการนอกจากงานฝีมือที่ประณีตแล้วยังมีจดหมายที่พ่อทิ้งไว้ให้เขาอยู่ในกล่องไม้อีกด้วย มือของจางไห่เซิงสั่นเล็กน้อยค่อยๆเปิดจดหมายที่เริ่มเหลืองออกตัวหนังสือในจดหมายยังคงชัดเจนราวกับว่าเสียงของพ่อยังคงก้องอยู่ในหูลูกเอ๋ยไม่ว่าลูกจะอยู่ที่ไหนอย่าลืมจิตวิญญาณของครอบครัวว่าเราไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนจงจำไว้ว่าทรัพย์สมบัติที่แท้จริงของลูกไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ลูกมีแต่อยู่ที่คุณค่าที่ลูกสามารถส่งต่อให้คนรุ่นหลัง เมื่ออ่านจดหมายของพ่อน้ำตาของจางไห่เซิงก็เอ่อคลอในเวลานี้เขาในที่สุดก็เข้าใจว่าความยากลำบากและความพยายามทั้งหมดล้วนคุ้มค่าเขาไม่เพียงแต่ได้รับชัยชนะทางวัตถุแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเขาได้กอบกู้ศักดิ์ศรีของครอบครัวและได้พบรากเหง้าที่สูญหายไปนานหลายปีของตัวเองจางไห่เซิงนั่งอยู่หน้าต่างถือกล่องไม้นั้นไว้ในมือแววตาเต็มไปด้วยความทรงจำ แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องตกกระทบพื้นผิวของกล่องไม้สะท้อนแสงสีอ่อนๆพื้นผิวของกล่องไม้ยังคงเรียบเนียนรายละเอียดของงานแกะสลักยังคงคมชัดราวกับว่ามานอไม่เคยผ่านกาลเวลามาเลยแต่ความรู้สึกในใจของจางไห่เซิงกลับไม่สงบเขาค่อยๆเปิดกล่องไม้ราวกับว่ากำลังมองหาพลังบางอย่างมองหาสิ่งที่เขาสูญเสียไปนานหลายปีนอกจากงานฝีมือล้ำค่าไม่กี่ชิ้นแล้ว ยังมีจดหมายที่เริ่มเหลืองวางอยู่ที่มุมกล่องอีกฉบับหนึ่งตัวหนังสือบนซองจดหมายเลือนลางแต่จางไห่เซิงจำได้ทันทีว่าเป็นลายมือของพ่อเขาหยิบซองจดหมายขึ้นมาอย่างระมัดระวังค่อยๆเปิดออกกระดาษในจดหมายเริ่มเปื่อยยุ่ยมีข้อความที่พ่อเคยเขียนไว้ว่าลูกเอ๋ยไม่ว่าอนาคตลูกจะเดินไปไกลแค่ไหนจิตวิญญาณของครอบครัวจะอยู่ในใจลูกเสมอ จงจำไว้ว่าทรัพย์สมบัติที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ลูกมีแต่เป็นสิ่งที่ลูกสามารถส่งต่อได้ลูกต้องสร้างอนาคตด้วยมือของลูกเองไม่ใช่อาศัยความรุ่งเรืองในอดีตดวงตาของจางไห่เซิงแดงงอกำเขาวางจดหมายไว้ข้างๆนิ้วมือลูบไล้พื้นผิวของกล่องไม้เบาๆในขณะนั้นเขาก็รู้ว่ากล่องไม้นี้ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งของครอบครัวแต่มันยังบรรจุความหวังของพ่อและความรับผิดชอบตลอดชีวิตของเขาเอาไว้ เขาวางจดหมายลงหันหลังเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังท้องฟ้าไกลๆ กาลเวลาได้ทิ้งร่องรอยไว้บนตัวเขาผมขาวขึ้นก้าวเดินก็ไม่คล่องแคล่วเหมือนก่อนแต่วันนี้เมื่อเขาได้กล่องไม้นี้กลับคืนมาเขารู้สึกงบและพอใจอย่างบอกไม่ถูกนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางวัตถุแต่เป็นการหวนคืนสู่อดีตเป็นคำสัญญาเกี่ยวกับความรักอันลึกซึ้งและความรับผิดชอบที่มีต่อพ่อของเขา แต่ขณะที่เขากำลังดื่มด่ำกับความสงบในขณะนี้เสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างเร่งรีบทำลายความเงียบสงบลงจางไห่เซิงขมวดคิ้วเล็กน้อยความรู้สึกไม่สบายใจเกิดขึ้นในใจใครจะมาหาเขาในเวลานี้เขาเดินไปที่ประตูเปิดออกที่หน้าประตูยืนชายวัยกลางคนในชุดสูทสีหน้าเคร่งขรึมแต่ในแววตามีความตึงเครียดที่ปกปิดไม่มิดชายคนนั้นก้มดูเอกสารในมือแล้วเงยหน้าขึ้นมองจางไห่เซิงตรงๆสวัสดีครับคุณจางผมชื่อโจไคเป็นผู้จัดการฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ของธนาคารทางเราสังเกตเห็นว่าคุณเพิ่งเข้าร่วมการประมูลและประมูลงานศิลปะล้ำค่าชิ้นหนึ่งได้สำเร็จจากข้อมูลของเราคุณเคยมีมรดกมูลค่าของมรดกนี้อาจมากกว่าทรัพย์สินปัจจุบันของคุณมากน้ำเสียงของโจค่อยสงบ และเป็นระเบียบแต่เบื้องหลังความสงบนิ่งนั้นซ่อนความสนใจอย่างลึกซึ้งเอาไว้ หัวใจของจางไห่เซิงเต้นเร็วขึ้นรู้สึกไม่สบายใจเขาเพิ่งได้กล่องไม้นั้นกลับมาทำไมถึงมีคนรู้เรื่องนี้ได้เขามองชายตรงหน้าอย่างระแวงพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำผมไม่เข้าใจที่คุณพูดคุณมาที่นี่ทำไมโจแค่ยิ้มเล็กน้อยดูเหมือนจะไม่อยากอธิบายยอแต่หยิบเอกสารออกมาวางบนโต๊ะนี่คือข้อมูลที่ทางเราพบคุณจางคุณน่าจะรู้ว่าเบื้องหลังกล่องไม้นั้นไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ครอบครัวของคุณ แต่มันยังเป็นอดีตที่ถูกฝังเอาไว้ครอบครัวของคุณเคยรุ่งเรืองแต่ก็มีความลับบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยถ้าคุณอยากรู้ความจริงมากกว่านี้เอกสารนี้อาจช่วยคุณได้หัวใจของจางไห่เซิงงอกระตุกสีหน้าเคร่งขรึมลงทันทีเขามองเอกสารตรงหน้ารู้ว่าเรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่เขาคิดไว้มากการกลับมาของกล่องไม้ไม่ใช่แค่การกอบกู้เกียรติยศของครอบครัวแต่ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับปริศนาอีกมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตไม่ได้เป็นเพียงการแย่งชิงความมั่งคั่งอีกต่อไปเขาสูดหายใจเข้าลึกๆนั่งลงแล้วเปิดเอกสารข้างในเป็นเอกสารหนาหน้าปกเขียนว่ารายงานการสอบสวนมรดกตระกูลจางความรู้สึกกังวลอย่างบอกไม่ถูกผุดขึ้นในใจของจางไห่เซิงเขาค่อยๆเปิดหน้าแรกมีข้อมูลเกี่ยวกับประวัติทรัพย์สินของตระกูลจางรวมถึงที่ดินงานฝีมือโบราณวัตถุและสมบัติล้ำค่าอื่นๆที่ครอบครัวเคยเป็นเจ้าของ แต่เมื่อพลิกดูเอกสารต่อไปเรื่อยๆคิ้วของจางไห่เซิงก็ยิ่งขมวดแน่นขึ้นข้อมูลในเอกสารนี้มีบางเรื่องที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนที่แท้แล้วพ่อของเขาไม่ได้ขายทรัพย์สินทั้งหมดของครอบครัวมีมรดกบางส่วนถูกเก็บซ่อนไว้และสมบัติล้ำค่าบางอย่างดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเขาพ่อไม่เคยบอกความจริงทั้งหมดกับผมงั้นหรือจางไห่เซิงคิดจิตใจว้าวุ่นเขาทันใดนั้นก็รู้ว่า พ่อได้ปิดบังบางอย่างเอาไว้อาจจะเพื่อปกป้องเขาหรือเพราะสถานการณ์ในตอนนั้นซับซ้อนเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจโจไข่มองสีหน้าของจางไห่เซิงขณะอ่านเอกสารแล้วพูดเบาๆว่าคุณจางคุณอาจจะยังไม่เข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของมรดกตระกูลคุณถึงแม้ว่าพ่อของคุณจะเป็นพ่อค้าที่ประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่น แต่การตัดสินใจบางอย่างของเขาก็อาจมีเหตุผลแอบแฝง บริษัทของเราติดตามมรดกที่ซ่อนอยู่นี้และกล่องไม้ของคุณคือกุญแจสำคัญในการสืบสวนของเราหัวใจของจางไห่เซิงเต้นเร็วขึ้นความทรงจำต่างๆผุดขึ้นมาในหัวอย่างรวดเร็วพ่อของเขาเคยบอกอกเขาในงานเลี้ยงอาหารค่ำครั้งหนึ่งว่าความมั่งคั่งของครอบครัวไม่ใช่แค่เงินทองและอัญมณีแต่ยังรวมถึงจิตวิญญาณและการสืบทอดและดูเหมือนว่าเบื้องหลังจิตวิญญาณและการสืบทอดนี้จะมีความลับที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขารู้เพียงว่าตัวเองเป็นทายาทของครอบครัวแต่ไม่เคยเข้าใจการตัดสินใจและความรับผิดชอบที่ซ่อนเร้นของพ่ออย่างแท้จริงสิ่งที่คุณพูดหมายความว่ายังไงกันแน่ ในที่สุดจางไห่เซิงก็ถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความวิตกกังวลที่ไม่อาจปกปิดได้โจไค่วางเอกสารในมือลงแววตาเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนหมายความว่าความมั่งคั่งของครอบครัวคุณมากกว่าที่คุณรู้ มรดกที่ซ่อนอยู่นั้นอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณในอนาคต หรืออาจจะพลิกความเข้าใจที่คุณมีต่อประวัติศาสตร์ครอบครัวของคุณจางไห่เซิงเงียบไปครู่หนึ่งสายตาจับจ้องไปที่กล่องไม้นั้นอีกครั้งมันไม่ใช่แค่มรดกของครอบครัวอีกต่อไปแต่เป็นกุญแจไขประวัติศาสตร์อันซับซ้อนนี้เขารู้ว่าพายุครั้งนี้ยังไม่จบและเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายและความจริงที่ไม่รู้จักอีกมากมาย แสงแดดอุ่นๆส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนั่งเล่นจางไห่เซิงนั่งอยู่บนโซฟานิ้วมือลูบไล้กล่องไม้เบาๆพื้นผิวของกล่องไม้เปล่งประกายอ่อนๆงานแกะสลักแต่ละชิ้นราวกับกำลังเล่าเรื่องราว ในอดีตบ้านหลังนี้ดูเหมือนจะอบอุ่นและสงบขึ้นเพราะการกลับมาของกล่องไม้นี้นับตั้งแต่กล่องไม้กลับมาชีวิตของจางไห่เซิงก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาไม่ใช่แค่ชายชราที่เงียบขรึมอีกต่อไปแต่กลายเป็นตำนานในหมู่บ้าน ทุกครั้งที่ผู้คนพูดถึงวิธีที่เขาใช้ความมุ่งมั่นอันแข็งแกร่ง และความเพียรพยายามหลายปีเพื่อนำสมบัติล้ำค่าของครอบครัวกลับคืนมาพวกเขามักจะรู้สึกชื่นชมและซาบซึ้งแต่จางไห่เซิงรู้ว่ากล่องไม้นี้ไม่ได้นำมาแค่เกียรติยศแต่ยังมีความรับผิดชอบอันหนักอึ้งอีกด้วยวันหนึ่งหลานชายของเขาเสี่ยวหวีวิ่งเข้ามาในห้องอย่างตื่นเต้นถือเรือกระดาษอยู่ในมือ คุณปู่ดูสิเรือที่ผมพับสวยเหมือนกล่องไม้ของคุณปู่ไหมดวงตาของเสี่ยวหวีเป็นประกายรอคอยคำชมจากคุณปู่จางไห่เซิงยิ้มวางกล่องไม้ลงข้างๆรับเรือกระดาษมาดูอย่างละเอียดเขาพยักหน้าเบาๆเสี่ยวหวีเรือลำนี้สวยมากแต่รู้ไหมในกล่องไม้นี้มีความลับที่ยิ่งใหญ่กว่าเรือกระดาษอีกนะความลับ เสี่ยววีเบิกตากว้างใบหน้าเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นความลับอะไรเหรอครับคุณปู่ จางไห่เซิงไม่ได้ตอบทันทีแต่ค่อยๆเปิดกล่องไม้หยิบจดหมายที่เริ่มเหลืองออกมาเขาลูบขอบจดหมายเบาๆราวกับกำลังสัมผัสมือของพ่อนี่คือจดหมายที่ปู่ทวดของลูกทิ้งไว้ให้ปู่เขาพูดน้ำเสียงเต็มไปด้วยความคิดถึงท่านบอกว่าทรัพย์สมบัติที่แท้จริงของคนเราไม่ได้อยู่ที่เขามีเงินเท่าไหร่แต่อยู่ที่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้คนอื่นเสี่ยวหวีฟังอย่างตั้งใจถึงแม้จะไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็พยักหน้าอย่างจริงจัง คุณปู่แล้วคุณปู่จะทิ้งกล่องไม้นี้ไว้ให้ผมไหมจางไห่เซิงยิ้มแววตาเต็มไปด้วยความรักแน่นอนสิแต่ปู่อยากให้ลูกรู้ว่ากล่องไม้นี้ไม่ใช่แค่วัตถุแต่มันคือสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณของครอบครัวเราต่อไปลูกต้องเป็นคนดีมีความรับผิดชอบถึงจะคู่ควรกับมันเสี่ยวหวีพยักหน้าอย่างแรงแววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นผมจะทำครับคุณปู่เมื่อค่ำจางไห่เซิงนั่งอยู่ในสวนมองดูแสงสุดท้ายของวัน จิตใจของเขาสงบอย่างยิ่งราวกับว่าอดีตทั้งหมดได้เลือนหายไปพร้อมกับแสงตะวันเพื่อนบ้านถือน้ำชามามานั่งล้อมรอบจางไห่เซิงทุกคนรู้ว่าชายชราคนนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่เป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายแต่ยังคงยึดมั่นในความเชื่อของตัวเองเพื่อนบ้านคนหนึ่งถามขึ้นว่าคุณจางเรื่องราวของกล่องไม้นี่น่าประทับใจจริง แล้วคุณจะทำอะไรต่อไปล่ะจางไห่เซิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าผมคิดว่าความหมายของกล่องไม้นี้ไม่ควรเป็นของผมคนเดียวมันบรรจุเรื่องราวและความรู้สึกมากมายเอาไว้ผมหวังว่าจะสามารถถ่ายทอดจิตวิญญาณนี้ออกไปให้คนอื่นๆได้รู้ว่าไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากแค่ไหนขอแค่มีความเชื่อก็จะผ่านมันไปได้เพื่อนบ้านพยักหน้าเห็นด้วยคุณพูดถูกพวกเราควรเรียนรู้จากคุณ จางไห่เซิงยิ้มเล็กน้อยแววตาแน่วแน่บางทีผมอาจจะจัดนิทรรศการแบ่งปันเรื่องราวเบื้องหลังกล่องไม้นี้ให้คนอื่นๆได้รู้เพื่อให้คนที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากได้พบกับความหวังจากเรื่องราววันนี้แสงสุดท้ายของวันค่อยๆจางหายไปความมืดเริ่มปกคลุมหมู่บ้านกลับสู่ความเงียบสงบจางไห่เซิงกลับเข้าบ้านนั่งลงที่โต๊ะเขียนหนังสือเริ่มเขียนจดหมาย ลายมือของเขาช้าแต่หนักแน่นทุกบรรทัดเต็มไปด้วยความคิดและความรู้สึกของเขาเขารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่จดหมายถึงอนาคตแต่ยังเป็นการบอกลาอดีตถึงลูกๆที่รักเขาเขียนถ้าวันหนึ่งพ่อไม่อยู่แล้วจงจำไว้ว่าจิตวิญญาณของครอบครัวจะไม่มีวันหายไปไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากแค่ไหนก็อย่าลืมรากเหง้าและความเชื่อของตัวเองกล่องไม้นี้คือสัญลักษณ์ของครอบครัวเราเป็นเครื่องยืนยันถึงความพยายามของเรา พ่อหวังว่าลูกๆจะสืบทอดมันต่อไปไม่ใช่แค่เป็นของที่ระลึกของครอบครัวแต่เป็นการสืบทอดจิตวิญญาณเขียนจดหมายเสร็จเขาพับจดหมายอย่างระมัดระวังใส่กลับเข้าไปในกล่องไม้แล้วปิดฝาเขาลุกขึ้นยืนเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนแววตาเต็มไปด้วยแสงแห่งกาลเวลาคืนนั้นเขานอนหลับอย่างสงบสุข